สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะพามา ดูนะครับ Yamaha Grand Filano นะครับ Grand Filano ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นไฮบริดนะครับ นี่ รถรุ่นนี้ไม่มีไดสตาร์ทนะครับ นี่ครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ จะมาให้ความรู้สักหน่อยนึงนะครับ ว่ารถรุ่นนี้มีปัญหาที่อะไรนะครับ จุดบอดอยู่ตรงไหนนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะครับ เมื่อวานวันอาทิตย์ที่สิบสี่นะครับ มีนาคมนะครับ แล้วก็ฝนตกหนักนะครับ รถคันนี้นะครับ ไปขี่ลุยน้ำท่วมมานะครับ ว่าขี่ลุยน้ำเฉยๆเนี่ยทำไมมันต้องรื้อเครื่องเยอะขนาดนี้นะครับ เห็นไหม ผมถอดออกหมดเลยนะครับ ให้ลูกน้องถอดออกให้นะครับ พอดีว่าเมื่อเช้าลูกน้องมาหานะครับ ก็เลยให้ถอดให้หน่อยนะครับ ตอนแรกก็คิดว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ มันบิดตอนน้องมันบอกว่าขี่ไปแล้วนะครับ ขี่ไปแล้วรถมันดับไปเลยนะครับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ดับไปแล้วสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ แล้วก็ก็เลยถอดท่อเสียออกมาดูก่อน ลำดับแรกก็น้ำออกท่อนะครับ ถอดฝาครอบแท้งออกมาดูนะครับ แล้วก็เนี่ยน้ำตรงนี้มันเริ่มจะแห้งแล้วครับ น้ำท่วมประมาณครึ่งคันนะครับ รถรุ่นนี้ลุยน้ำไม่ได้นะครับ Grand Filano รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ไปลุยน้ำมาเมื่อวันท่วมประมาณครึ่งคันนะครับ แล้วทีนี้น้ำมันเข้ากรองอากาศนะครับ พอเข้ากรองอากาศเครื่องยนต์มันก็จะดูดเข้านะครับ ผ่านคอลีดนะครับ ผ่านคอลีดแล้วก็ผ่านเรือนลิ้นเร่งนะครับ แล้วก็ ผ่านผ่านปากท่อไอดีนะครับ เข้าสู่ห้องเผาไหม้นะครับ เนี่ยผ่านวาล์วไอดีพอวาล์วไอดีมันเปิดน้ำมันก็จะเข้านะครับ พอน้ำมันเข้าแล้วนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ กับก้านสูบนะครับนี่เห็นก้านสูบไหมเนี่ยครับนี่ครับ งอเลยครับนี่ใช้คำว่างอเลยนะครับ พอเอาน้ำตอนแรกอะน้ำมันขังอยู่ในห้องเผาไหม้เยอะแล้วลูกสูบมันหมุนไม่ได้เลยนะครับ พอเราถอดฝาสูบออกนะครับ มันก็หมุนได้นะครับ แต่มันหนืดผมก็เลยชักกระบอกสูบออกมาดูนะครับ ก็เป็นอันว่าก้านคดนะครับ ถ้าเครื่องร้อนมากๆนะครับ แล้วก็ร้อนจัดนะครับ ขี่ระยะทางไกลๆนะครับ ถ้าเจอน้ำประมาณครึ่งครึ่งล้อหรือว่าครึ่งคันนะครับ ไม่ควรที่จะขี่ฝ่าไปนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วนะครับ ก็จะเป็นเหมือนรถคันนี้แหละนะครับ ก้านสูบคดนะครับ เสียเงินไม่ใช่เรื่องเลยนะครับ ไปขี่ลุยน้ำมาเมื่อวานนะครับ รถรุ่นนี้เป็นรถไฮบริดนะครับ ไม่มีไดสตาร์ทนะครับ Grand Filano รุ่นนี้ไม่มีไดสตาร์ทนะครับ ใช้ระบบ กลไกเดียวกันกับพวกคลิกร้อยยี่สิบห้านะครับ พวก Zoomer X รุ่นใหม่ๆสกูปปี้รุ่นใหม่ๆ มันจะไม่มีไดสตาร์ทแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่ใช้ Grand Filano อยู่นะครับ เจอน้ำท่วมนะครับ เจอน้ำท่วมแล้วก็เครื่องร้อนจัดนะครับ ถ้ากะว่าอยู่ประมาณ น้ำมันอยู่ประมาณ เนี่ยมันจะถึงรูเนี่ยเนี่ยนะครับ ถ้ามัน อยู่ในเกณฑ์เนี่ย เกณฑ์เนี่ยครับ ห้ามเลยนะครับ หยุดเลย วกรถกลับได้วกเลยนะครับ ถ้าน้ำครึ่งรถประมาณเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอารถลงดูซิว่า ถ้ารถเอารถลง เนี่ยครับ ถ้าน้ำ ถ้าน้ำสูงประมาณ เกือบไม้บรรทัดนะครับ หรือว่าสูงกว่าไม้บรรทัด นะครับ เนี่ย ถ้าน้ำมันสูงกว่าประมาณสักสี่สิบเซนนะครับ แขนเราประมาณห้าสิบเซนเนาะ นะครับ หยุดเลยนะครับ นี่ ถ้าน้ำมันเข้าตรงนี้มันก็จะเข้าผ่านเรือนลิ้นเร่งนะครับ เรือนเครื่องยนต์ก็จะดูดผ่านเรือนลิ้นเร่งเข้าไปสู่ห้องเผาไหม้นะครับ พอเครื่องยนต์เรามันร้อนจัดๆนะครับก้านก็คดเหมือนรถคันนี้แหละครับ คลิปนี้เป็นวิดีโอสั้นๆ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่ใช้ Grand Filano อยู่ก็ระวังไว้ให้ดี นะครับอย่าพยายามไปขี่ลุยน้ำเยอะมากนะครับ ไม่ดีต่อเครื่องยนต์นะครับ เหมือนจะพังเหมือนคันนี้เอานะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอผ่าเครื่องนะครับ เปลี่ยนแต่ก้านนะครับใหม่ เปลี่ยนก้านใหม่ ไม่รู้ว่าลูกสูบจะได้เปลี่ยนด้วยหรือเปล่า แล้วก็จะ ทำการบดวาล์วไอดีไอเสียให้ลูกค้าใหม่ครับ ข้อสำคัญนะครับ ก่อนที่เราจะถอดพวกอุปกรณ์เซ็นเซอร์นะครับ รถรุ่นนี้นะครับ แบตเตอรี่มันจะอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างขวามือของ U-Box นะครับ ให้ถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ แล้วก็เวลาประกอบก็ เสียบปลั๊กพวกเซ็นเซอร์พวกเนี้ยให้ครบก่อนนะครับ แล้วก็ ดูว่าเราเสียบปลั๊กครบหรือยังนะครับ แล้วเราค่อยไป ใส่ขั้วแบตทีหลังนะครับ อย่าใส่ ขั้วแบตเตอรี่ก่อนที่จะเสียบปลั๊กพวกนี้นะครับ เราควรที่จะเสียบปลั๊กเซ็นเซอร์พวกนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เนี่ยพวกปลั๊กหัวฉีดเนี่ยนะครับ เราเราเสียบก่อนเลยนะครับ อย่าไปใส่แบตก่อนนะครับ ค่อยเสียบปลั๊กนะครับ ไม่ฉะนั้นแล้วมันจะติดโค้ดนะครับ เราต้องไปให้ศูนย์เขาลบโค้ดให้อีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามรับชมคลิปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามใหม่นะครับ เป็น Yamaha Grand Filano นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้วิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่น้อยก็มากนะครับสำหรับคนที่ใช้รถที่มันมีกองอยู่ด้านข้างนะครับ มีโอกาสจะเป็นเหมือนคันนี้ได้เอานะครับ ถ้าฝนตกหนักๆ น้ำท่วมเยอะๆ อย่าลุยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ ช่องวีระพลการช่างออนไลน์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้วิดีโอนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ